ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหวยนานาของเรานะคะ วันนี้แนวทางของเราวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก นะคะ สิบหก เดือนพฤศจิกาเนาะ ก็วันนี้รัฐบาลออกไปแล้วนะคะ ของนานาใครได้เข้าไปดู สาม ตัวนะคะ จะออก สาม ตัวหน้านะ สี่หนึ่งเจ็ด ไอ เจ็ดหนึ่งสี่ นะคะ เจ็ดสี่หนึ่ง อะไรนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแนวทางของรูดสองตัวบน สอง ตัวล่างนะคะ อันนี้รอบรอบที่ หกสิบสี่ เนาะ อันนี้ก็จะเอาแค่คร่าวๆนะคะว่ามาสูตรไหน วันนี้นะคะ แนวโน้มสูตรเดียวกันกับเมื่อวานนะคะ แนวโน้มเราก็มาดูซิว่าในประมาณเกือบสิบรอบนี้มากี่รอบเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นใช้หลักสิบลบกับหลักหน่วยเนาะ แล้วก็บวกเพิ่มหนึ่งแต้ม อันนี้ก็จะได้เท่ากับหนึ่งกับสามลบกันก็เท่ากับสองกับสามเนาะ สอง สามมาไหมอ้าว สามมาอยู่หน้านะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็สองมาสองเด้งเนาะ รับไปสองเด้งนะคะ ต่อมาสองกับศูนย์นะคะ สอง ศูนย์ก็จะได้เป็นสองกับสามเนาะ สองกับสาม รอบนี้เข้าไหม รอบนี้สองเข้าหนึ่งเด้งนะคะ ต่อมาเจ็ดกับเจ็ดก็จะเป็นศูนย์กับหนึ่ง ใครไม่ทันดูใน playlist นะคะ หรือว่าเข้าไปดูย้อนหลังนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นศูนย์กับหนึ่ง อันนี้หนึ่งมารับหนึ่งเด้งนะคะ ห้ากับสี่ ห้ากับสี่ก็เท่ากับหนึ่งกับสอง ใครไม่ทัน ใครไม่เข้าใจดูย้อนหลังเลยนะคะ หนึ่งกับสองเนาะ หนึ่งกับสอง สองเด้ง รับไปสองเด้งนะคะ ค่าขนมค่ากับข้าวมาแล้ว หก สอง แปด ก็จะได้เป็นสองกับแปดลบกันเนาะ สองกับแปดลบกันก็จะได้เท่ากับหกกับเจ็ด หกกับเจ็ด อ่า หกเข้า ไอ้ตัวนึงไปอยู่หน้า หกเข้า หนึ่งเด้งนะคะ รอบต่อมา ศูนย์กับหกก็จะเท่ากับหกกับเจ็ดเนาะ หกกับเจ็ดก็จะได้เป็น โห เจ็ดมาอยู่หน้า น่าเสียดาย ก็จะได้หกไปนะคะ หนึ่งเด้ง ต่อมาหกกับเจ็ด อ่ะ หกกับเจ็ด สามรอบเลย หกกับเจ็ดเข้าไหมคะ หกเข้านะคะ ยังไม่มีหลุดนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะมีแปดกับห้า แปดกับห้าลบกันเท่ากับสามกับสี่ อันนี้ก็ดูรอบต่อไปนะคะ สามกับสี่เข้าไหมนะ อันนี้เราก็จะรับสองเด้งไปรัวๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดรอบยังไม่หลุดนะคะ ก็ตั้งแต่รอบที่หกสิบสี่เนาะ ตอนนี้นานาก็มาลงให้ตอนจะตีสามแล้วเนาะ ตอนนี้เบรกนะคะ ก็แค่สิบห้านาที ต้องมาทำคลิปให้เพื่อนๆ แล้วก็ต้องมาทานกาแฟนะคะ ก็เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นานาด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ใครที่รอสองตัวบนล่างหรือว่าสามตัวตรงโต๊ด ก็เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวนานาจะจัดให้นะคะ เอาเป็นว่าสำหรับค่ำคืนนี้ขอไปโดบกาแฟก่อนนะคะ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ